ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ ก็มาต่อกันเลยเนาะ ข้อหกสิบ ข้อหกสิบสามค่ะ วิชาฟิสิกส์ PAT สอง ปีมีนาห้าสิบสี่นะคะ โอเค เดี๋ยวพี่อ่านโจทย์ให้ฟังก่อนเลยนะ นักเรียนคนหนึ่ง ยืนอยู่ห่างกำแพง หนึ่งร้อยสอง เมตร ร้องตะโกนออกไป และได้ยินเสียงตะโกนของตนเองในเวลา ศูนย์จุดหก วินาที หลังจากตะโกน ถ้าความยาวคลื่นเป็น ศูนย์จุดห้า เมตร ความถี่ของเสียงที่ได้เป็นกี่เฮิรตซ์ อ้าว คราวนี้เขาเปลี่ยนเรื่องแล้วค่ะ มาเปลี่ยนใช้ เขาออกข้อสอบเรื่องคลื่นแทน คลื่นเสียง มาวิเคราะห์โจทย์กัน เขาบอกว่ามีคนคนหนึ่งปึ๊บ นักเรียนคนหนึ่ง นี่คือนักเรียน ยืนอยู่ห่างกำแพง มีกำแพงด้วย ชุบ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  อันนี้คือกำแพง เขาบอกว่า หนึ่งร้อยสอง เมตร เมตร โอเค ร้องตะโกนออกไป และได้ยินเสียงตะโกนของตนเองในเวลา ศูนย์จุดหก วินาที เขาก็ร้องตะโกน ไปถึงกำแพงปุ๊บ อย่าลืมว่าพอกับพอเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียง ได้ยินนะคะ นั่นหมายความว่าเสียงมันสะท้อนกำแพง ใช่ไหม แล้วกลับมาปึ๊บ กลับมาหาเขา มันเป็นเสียงเอ็กโคนะคะ ก็คือเสียงเนี้ย ความจริงอะตอนเขาตะโกนเขาก็ได้ยินเสียงตัวเองตะโกนถูกปะ ความจริงโจทย์ข้อนี้ควรจะบอกไปนะว่าได้ยินเสียงตะโกนสะท้อนกลับ ควรจะเน้น ไม่อย่างนั้นเราก็จะเข้าใจผิดได้ว่า เออ มันก็เต้นได้ยินเดี๋ยวนั้นเลยสิถูกไหม อืม ก็คือเสียงที่ได้ยินเนี่ยคือเสียงที่สะท้อนกลับจากกำแพง ก็คือตะโกนไปปุ๊บ ชึบ ถึงกำแพงปุ๊บเด้งกลับ กลับมาหาตัวเขา นั่นหมายความว่าระยะทางที่ ระยะทางที่เขาใช้อ่ะ มันเป็น หนึ่งร้อยสอง เมตร คูณสองถูกปะ ต้องคูณสองถูกปะ เพราะมันไปและกลับมาถึงเขา และเขาบอกว่า ถ้าความยาวคลื่นเป็น ศูนย์จุดห้า เมตร ความถี่ของเสียงที่ได้ยินเป็นกี่เฮิรตซ์ เขาหาความถี่นะ หา F F คือความถี่ โอเคนะ ทีนี้ตอนนี้เรามาดูก่อนเรารู้อะไรบ้าง หนึ่ง เรารู้ระยะห่าง ปึ๊บ แล้วเรารู้ด้วยว่ามันต้องคูณสอง ใช่ไหม เพราะว่ามันไปและกลับ สอง เรารู้เวลา เขาบอกเวลามา ศูนย์จุดหก วินาที อือฮึ โอเค เรามาดูซิว่าจากที่เรารู้สองอย่างนี้ เราจะหาอะไรได้บ้างก่อน เก็บ เก็บความยาวคลื่นเสียงไว้ในใจก่อนนะ โอเค มาดูกัน พี่เปลี่ยนกระดาษใหม่นะ พี่ให้ S คือระยะทางนะคะ เท่ากับหนึ่งร้อยสองเมตร คูณสองใช่ไหม แล้วระยะเวลาพี่ให้เป็นเวลาเป็น t นะ เขาบอกว่า ศูนย์จุดหก วินาที หรือ S โอเค เรารู้สองอย่างแล้ว เราต้องการหาอะไร เราต้องการหา F ก็คือความถี่ใช่ไหม เขาให้หาความถี่นะ โอเค มาดูซิว่าสูตร F คืออะไร F ความถี่ F มันคือความถี่ น้องบางคนอาจสงสัยความถี่คืออะไร พักอันนี้ไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เรารู้นะ พี่อธิบายเรื่องคลื่นให้ฟัง เรื่องคลื่น สมมติ คลื่น คลื่น ในที่นี้จะเป็นคลื่นกล คลื่นกล คลื่นกลคืออะไร คลื่นกลคือคลื่นที่มันสั่นผ่านอนุภาคตัวกลาง มันจะมีสองอัน คือคลื่นกลกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ไฟฟ้า โอ้ เขียนไม่พอ มีคลื่นกลกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ แต่ในที่นี้เสียงเป็นคลื่นกล อะไรได้ อะไรบ้างที่เป็นคลื่นกล มีเสียง มีคลื่นน้ำ คลื่น คลื่นในเส้นเชือก นึกออกไหม เวลาสะบัดเชือกเป็นอย่างนี้ อย่างเงี้ยคือคลื่นกล คลื่นกลคือคลื่นที่ส่งผ่านพลังงานผ่านผ่านตัวกลางนะคะ เสียงตัวกลางของเสียงคืออะไร อากาศใช่ไหม เวลาเราปล่อยพลังงานที่เราเราพูดกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือเราปล่อยพลังงานให้อนุภาคอากาศ อนุภาคก็ อนุภาคอากาศก็สั่นออกมาเป็นเสียงอย่างนี้ คลื่นน้ำล่ะ คลื่นน้ำก็คืออนุภาคน้ำคืออนุภาคตัวกลาง เมื่อเราสั่งส่งพลังงานให้มันไปอย่างเช่นกระเทาะเปลือกน้ำ กระเทาะผิวน้ำอย่างนี้ ปึ๊บ มันก็จะเกิดเป็นวงวงวงใช่ปะ วงวงนี้คือเกิดจากการที่อนุภาคน้ำมันเคลื่อนที่ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเป็นจังหวะเนาะ ส่วนคลื่นในเส้นเชือกล่ะ ก็อย่างเช่นเวลาเราสะบัดเชือก ฟึบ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  มันก็จะเกิดคลื่นเป็นลูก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 ใช่ไหม อันนี้ก็คืออนุภาคในเส้นเชือกมันก็ขยับ อนุภาคในเส้นเชือกขยับปุ๊บ ก็ทำให้เกิดการส่งถ่ายพลังงานแบบนี้ แล้วคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าล่ะ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะเป็นคลื่นที่เกิดจากการเหนี่ยวนำของแม่เหล็กและไฟฟ้า คลื่นนี้ ไม่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ แต่ถามว่ามันเคลื่อนที่ตัวกลางได้ไหม ตอบว่าได้ โอเคนะ แต่ตัวเนี้ยไม่จำเป็น ไม่มีตัวกลางก็ได้ แล้วคลื่นกลล่ะ คลื่นกลชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นการ ส่งผ่านพลังงานผ่านอนุภาคตัวกลาง ดังนั้นคลื่นกล จำเป็นต้องมีตัวกลางนะคะ ต้องมี ตัวกลาง ถ้าเรา ดูดอากาศออกจากห้องทั้งหมดปุ๊บ แล้วเราส่งเสียง จะไม่มีเสียง จะไม่มีใครได้ยินอะไรกันเลย ต่อให้ตะโกนโหวกเวกแค่ไหนก็ตาม เพราะว่าอนุภาคอากาศมันหายไปหมดแล้ว มันเป็นสุญญากาศ โอเคนะ อืม ต่อไปเรามาเน้นกันที่คลื่นกล เพราะว่า ข้อนี้เกี่ยวกับเรื่องเสียง เสียงคือคลื่นกลชนิดหนึ่ง ปึ๊บ คลื่นเนี่ย มันก็จะเป็น มีทั้งคลื่น คลื่นตามยาว และคลื่นตามขวาง เอ๊ะ น้องสงสัยไหมว่าตามยาวกับตามขวางหมายความว่าไง ตามยาวกับตามขวางมันเป็นชื่อเรียกของคลื่นตามลักษณะการเคลื่อนที่ของอนุภาค ถ้าสมมติว่า เราส่งผ่านพลังงานไปทางนี้ ฟึบ แล้วอนุภาคมันเคลื่อนที่ไปกลับในแนวนี้ ก็คือสั่นแบบนี้ ไปกลับไปกลับ ตามแนวการเคลื่อนที่ของพลังงาน มีการอัดมีการขยาย น้องน้องนึกถึง นึกถึงสปริง สมมติสปริงมันจะมีช่วงอัด ฟึบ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 แล้วก็ช่วงขยาย ยืดออก ใช่ปะ แล้วก็จะมีอัดขยายอัดขยาย ยาวๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือจะเป็นคลื่นตามยาว ถ้าคลื่นตามขวางล่ะ คลื่นตามขวางเป็นยังไง คลื่นตามขวางคือเมื่อเราส่งพลังงานไปทางนี้ เมื่อเราส่งพลังงานไปทางนี้ อนุภาคอยู่อย่างนี้ แล้วมันเกิดการเคลื่อนที่ขวาง ขวางเส้นทางการส่งพลังงาน ฟึบ นี่ขึ้นลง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 อย่างนี้ คลื่นแบบนี้เราจะเรียกว่าคลื่นตามขวาง เพราะมัน เพราะมันสังเกตนะ มันจะเป็นการเคลื่อนที่ขวางการ ขวางการส่งพลังงานอ่ะ อืม อย่างเช่น คลื่นในเส้นเชือกอย่างเงี้ย ฟึบ อันนี้ก็เป็นคลื่นตามขวาง แต่คลื่นตามยาวมันจะฉึกฉัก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 อย่างนี้ อืม โอเคนะคะ คืออนุภาคมันจะสั่นแนวนี้ตามยาว ถ้าตามขวางจะสั่นแนวนี้ ถ้าสมมุติว่าเราส่งพลังงานไปทางขวานะ ฟืบอันนี้เราเข้าใจความหมายของคลื่นตามยาวและคลื่นความตามขวางแล้วใช่ไหมคะ นั้นถามว่าคลื่นเสียงเป็นคลื่นอะไร คลื่นเสียงเนี่ยบอกไว้ว่าคลื่นเสียงเนี่ยเป็นคลื่นตามยาว คลื่นเสียง เป็นคลื่นตามยาว เพราะอะไร เวลาเราส่งพลังงานพลังเสียงพุชพุชพุชตะโกนออกไป อนุภาคของอากาศอ่ะ มันจะอัด สมมติว่าตอนแรกมันเป็นอนุภาคอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้ พอมีพลังงานเสียงไปปุ๊บ อนุภาคแต่ละอนุภาคมันก็จะอัดกัน อย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็ขยายฟึบ ขยาย อัดขยาย อัดขยายอย่างเงี้ย โอเค ก็คือมันจะมีช่วงอันนี้ขยาย แล้วตรงนี้จะเป็นช่วงอัด ขยาย อัดขยาย เพราะอนุภาคอากาศมันจะสั่นตามอย่างนี้ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แต่มันสั่นเป็นจังหวะ ทำให้เกิดการอัดและขยาย อัดและขยาย โอเคนะ ต่อ ต่อกัน จากนั้นเวลาคลื่นมันเคลื่อนที่อ่ะ มันจะเคลื่อน คลื่นมันจะเคลื่อนที่เป็นคาบถูกไหมคะ ทีนี้พอคลื่นเคลื่อนที่เป็นคาบอ่ะ มันต้องจะมีปริมาณทางฟิสิกส์ขึ้นมา เป็นคาบ สมมุติว่าพี่เอาคลื่นตาม ตาม ตาม ตามขวางแล้วกันนะ จะได้ดูง่ายๆหน่อย สมมุติว่าเป็นคลื่นอย่างนี้ กราฟไซน์ ฟืบ ขึ้นในเส้นเชือก นี้ โอเค หนึ่งคาบของมันคืออะไร หนึ่งคาบของมันคือจากจุดนี้ ฟืบ กลับมาที่จุดนี้ อันนี้คือหนึ่งคาบ หนึ่งคาบคลื่นคืออันนี้ ความยาวคลื่น มันจะมีคำว่าคาบ T ที่ให้เป็นสัญลักษณ์ด้วย T แล้วก็จะมีความยาวคลื่น ความยาวคลื่น พี่ให้สัญลักษณ์เป็นแลมดา ก็คือระยะทางที่วัดจากจุดนี้ ไปถึงจุดนี้ จะเรียกว่าความยาวคลื่น อันนี้คือจุดเริ่มต้น นี่คือจุดสุดท้ายของหนึ่งคาบ โอเคนะคะ แล้วก็จะมีอีกคำหนึ่ง เราเรียกว่า ตึ๊ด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  เราเรียกว่า แอมพลิจูด ของคลื่น ก็คือขนาดความขนาดขนาดความดังค่อยของคลื่นนั่นเอง อันนี้ก็คือยิ่งยิ่งแอมพลิจูดมาก ถ้าสมมติว่าแอมพลิจูดมากมันก็จะสูงอย่างนี้ใช่ปะ อย่างนี้ใช่ปะ อย่างนี้ใช่ปะ อันนี้คือมีพลังงานมาก มันบ่งบอกถึงพลังงานนะคะแอมพลิจูด อีกข้อหนึ่งก็คือ ความถี่ มีความยาวแล้ว มีความถี่ ความถี่ที่ให้สัญลักษณ์เป็น F ความถี่คืออะไร ความถี่คือหนึ่งส่วนคาบนั่นเอง น้องบางคนอาจจะสงสัยว่าคาบกับความถี่มันต่างกันยังไง คือ ทำไมทำไมถึงต้อง นิยามทั้งคาบทั้งความถี่ด้วยล่ะ ทั้งๆที่มันก็แค่หนึ่งส่วน เป็นหนึ่งส่วนกันและกันเท่านั้นเอง ก็คือที่เขานิยามอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาอะยึด ฟิสิกส์เนี่ย ความถี่กับคาบเขายึดเขายึดฐานของมันคนละคนละตัว ยึดยึด ยึด main ของมันคนละตัว ถ้าคาบ สมมุติว่าเราคาบเนี่ยจะมีหน่วยเป็นเวลาใช่ไหม เราบอกว่า คลื่นชนิดนี้มีคาบ ศูนย์จุดห้า วินาที นั่นหมายความว่า การที่คลื่นเคลื่อนที่ เป็นรูปร่างนี้ได้หนึ่งครั้งอ่ะ ได้หนึ่งรอบอ่ะ ได้หนึ่งครั้งอ่ะ ใช้เวลา ศูนย์จุดห้า วินาที แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าความถี่ คลื่นนี้มีความถี่ สิบ เฮิรตซ์ ความถี่มีหน่วยเป็นเฮิรตซ์นะคะ ถ้าเขาบอกว่าคลื่นนี้มีความถี่ สิบ เฮิรตซ์ นั่นหมายความว่าในหนึ่งวินาที ในหนึ่งวินาที คลื่นนี้ เคลื่อนที่แบบนี้ได้ สิบ รอบ คำว่าเฮิรตซ์เนี่ย มัน มันแปลว่า รอบ ต่อ วินาที อืม คำว่าเฮิรตซ์ พอน้องเห็นคำว่าเฮิรตซ์ น้องก็นึกในใจนะว่ามันคือรอบต่อวินาที โอเค ที่เรามาต่อกัน น้องเข้าใจความหมายของคาบ ความยาวคลื่น ความถี่ แอมพลิจูดแล้วใช่ไหมคะ โอเคนะ อันนี้ก็คือองค์ประกอบของคลื่น หลักๆ ทีนี้โจทย์ถามความถี่ใช่ไหม โจทย์ถามความถี่ เราก็มาดูสูตรของความถี่กัน ความถี่มีสูตรคือ มันจะมีความสัมพันธ์อันหนึ่ง ใช้กฎการเคลื่อนที่ธรรมดานี่แหละ สูตรสูตรนี้มีชื่อสูตรว่า v เท่ากับ มันไม่ใช่ชื่อสูตรหรอก มันเป็นสูตรว่า v เท่ากับ f lambda เมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมว่า v เอ่อ ว่า f คือความถี่ lambda คือความยาวคลื่น v คือความเร็วคลื่นนะคะ ความเร็ว F คือความถี่ แลมดาคือความยาวคลื่น V เท่ากับ F lambda นะ อืม ลองมาดูซิว่าตอนนี้เรามีข้อมูลอะไรบ้าง ข้อมูลที่เรามีก็คือ มี S คือระยะทางใช่ไหม มีเวลาปุ๊บ แต่เราต้องการหาความถี่ มาดูสูตรความถี่ V เท่ากับ F lambda สิ่งที่เราต้องการหาคืออันนี้ lambda ก็มีนี่ใช่ป่ะ เขาบอก lambda มาเหมือนกัน เขาบอกว่า ดูโจทย์นะ เขาบอกว่า ถ้าความยาวคลื่นเสียง ความยาวคลื่นเสียง ตรงนี้คือ lambda เป็น ศูนย์จุดห้า เมตร ก็เขียนทดไว้ว่า นี้มี lambda เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เมตร โอเค lambda รู้แล้ว F อยากรู้ V เป็นสิ่งที่เราต้องหาเพื่อจะได้หา F ได้ ถูกปะ จากจาก S กับ T เราหา V ได้ไหม เราหาได้ถูกปะ เราก็หาจากสูตร เพราะว่า V อ่ะ เกิดจากการที่เอา S มาหารด้วย T ถูกไหม ความเร็วก็คือระยะทางส่วนด้วยเวลา ดังนั้นความเร็วที่เราได้คืออะไร เร็วที่เราได้ระยะทางมี หนึ่งร้อยสองคูณสอง ระยะเวลาคือ ศูนย์จุดหก วินาทีใช่ปะ ดังนั้น v ที่ได้ก็คือ หนึ่งร้อยสองคูณสอง หารด้วย ศูนย์จุดหก วินาที คิดมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดออกมาได้ สามร้อยสี่สิบ เมตร ถูกไหม คิดทันไหม ตัดสอง ตัดจึ๊บเหลือ ศูนย์จุดสาม เอา ศูนย์จุดสาม ไปหาร หนึ่งร้อยสอง ก็จะได้ สามร้อยสี่สิบ เมตร โอเค พอได้ สามร้อยสี่สิบ เมตร แล้วยังไงต่อ ตอนนี้เราได้ v เท่ากับ สามร้อยสี่สิบ เมตร แล้ว เรามาเขียนในแผ่นนี้นะคะ v เท่ากับ สามร้อยสี่สิบ เมตร s อ๋อ s ไม่ต้องใช้แล้วเนาะ แลมด้าเท่าไหร่ แลมด้าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เมตร โอเค อันนี้เมตร per sec ด้วยนะ ความเร็วเท่ากับ สามร้อยสี่สิบ เมตร per sec แลมด้าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เมตร หรือว่า ห้าร้อย เซนติเมตร ห้าสิบ เซนติเมตร โอเค ขอโทษนะคะ ก็คือ v เท่ากับ สามร้อยสี่สิบ เมตร per sec แลมด้าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เมตร ทีนี้เราก็หา f ได้แล้ว ก็แก้สมการธรรมดาเลยเนาะ easy มาก นี่ F เท่ากับ V ส่วน lambda เท่ากับ สามร้อยสี่สิบ หาร ศูนย์จุดห้า เวลา ศูนย์จุดห้า ไปหารอะไรก็เหมือนคูณสอง ดังนั้น ความถี่ที่ได้ก็คือ หกร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์นั่นเอง ไหนมาดู choice ซิมีไหม ฟืบ choice ข้อแรกคือ แปดสิบห้า เฮิรตซ์ ข้อสองคือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เฮิรตซ์ ข้อสามคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฮิรตซ์ ข้อสี่คือ หกร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ ดังนั้นเราเจอคำตอบแล้วล่ะ วงเลย ฟืบ นี่ไง ดังนั้นข้อ หกสิบสาม ตอบ สี่ หกร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ โอเค เวลาทำฟิสิกส์นะคะ ให้ดูหน่วยด้วยนะว่าเขาถามว่าหน่วยอะไร คือโจทย์อาจจะชอบหลอกเรื่องหน่วย ดังนั้นเวลาเราทำฟิสิกส์เราก็เขียนหน่วยตามหลังไว้เสมอเลยนะคะ โอเค มาสรุปข้อนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็คือ โจทย์ เขาให้ โจทย์เขาให้เวลาและระยะทางมาใช่ไหม แล้วก็เอาระยะทางกับเวลามาหารหาความเร็ว แต่อย่าลืมคูณสองของระยะทางนะ เพราะว่าเสียงตะโกนมันจะเป็นเสียงตะโกนที่กลับจากกำแพงถูกปะ ก็คือ เอาระยะทางหารด้วยเวลา จะได้ความเร็ว เมื่อได้ความเร็วปุ๊บ เราก็เข้าสูตร v เท่ากับ f lambda เพราะว่า lambda เขาก็บอกมาแล้วใช่ไหม ดังนั้น f ก็จะเท่ากับ v ส่วน lambda อืม ทีนี้ก็ได้อันนี้ออกมา ง่ายมากเลย โอเค ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลื่นมีสองชนิด ก็คือคลื่นกลกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าใช่ไหม เสียงเป็นคลื่นกล แล้วคลื่นกลก็ยังแบ่งออกไปอีกว่าเป็นคลื่นตามยาวกับคลื่นตามขวางถูกปะ อ่า ดังนั้นเราก็ต้องรู้จัก รู้จัก ชนิดของคลื่นด้วย คลื่นกลมีตามยาวและตามขวาง ซึ่งสองอันนี้ จะเรียกว่าเป็นการเคลื่อนที่คนละแบบกันถูกไหม อนุภาคตัวกลางเคลื่อนที่ตามยาวก็คือตาม ตาม ตามทางเดินนี้ไปเลย ถ้าตามขวางก็คือจะขวางการส่งพลังงานถูกปะ อืม โอเค สรุป ข้อนี้ก็ตอบข้อสี่นะคะ หกร้อยแปดสิบ เมตร เอ่อ หกร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ ชึบ โอเค